วันนี้นาเดียจะได้ไปเจอดาราในงานมอบรางวัลสยามรัฐออนไลน์อวอร์ด สองพันยี่สิบสาม นะคะครูเอ๊ะ จี เอ็ม ดี พาเราไปอีกเช่นเคยเลยค่ะ สถานที่จัดงานที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ก็คืออาคาร True Digital Park ค่ะ ลงทะเบียนเข้างานเวลา สี่โมงเย็นค่ะ วันนี้พี่โบมาเป็น makeup artist ของเราในวันนี้นะคะ มาแต่งหน้าทำผมกันที่ร้านครูเอนะคะ The Makeup สายล่างค่ะ นั่งรถไปอีกเช่นเคยเลยนะคะ แอร์ในรถหนาวมากค่ะ ขึ้นจากทางด่วนบูรพาวิถีนะคะ ไปยัง True Digital Park Grand Hall ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงานสยามรัฐออนไลน์อวอร์ด สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้างานกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในงานกัน วันนี้ชุดสวยมาก
Cause we're very bad guys trying to look great.
น้องเฟิร์นกับน้องจียองนะคะ เป็นน้องเล็กสุดในทีมค่ะ
Bit of fame. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to run. I'm a very with girl when I see you right there, you let me wanting more. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to run. I'm a very weak girl, I'm a very weak girl, you let me wanting more.
ธีมงานของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นโทนน้ำเงินและก็สีเงินค่ะ
เรามาถึงค่ายนี้แล้ว
ตอนนี้ก็คือการสัมภาษณ์สื่อหน้างานก่อนเข้างานนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวเริ่มมาดีกว่าเอาชื่ออะไรยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ น้องจียองโกเด็กหญิงลดาโก Little Young Star Miss International สองพันยี่สิบสาม จากประเทศเวียดนามค่ะ
ยาวมาก
กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสุขเกษมระยองค่ะ
โอ้ โอเคโอเค
มาจากค่าย GMDmodelrayong ค่ะ
ได้นะสั้นๆเนอะเพราะว่าตอนนี้งานจะเริ่มแล้วอ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อนาเดีย ปัจจนันท์ ประพิศสวัสดิ์กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมวิทยาคม โมเดลระยอง
อ๋ออยู่ในค่ายนี้อาชื่อเล่นไปแล้ว
สวัสดีค่ะ น้องมุกนางสาวดิฉันเป็นลายกำลังศึกษาที่ วิทยาลัยเทคนิคระยองค่ะ
อืมนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ หลิว สุริพรหานรักษ์ Miss Teen Star Model Tourism International สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และเป็นนักแสดงทางช่องเก้า
โอเคอ่ะมา อ่ะสั้นๆเลยค่ะสั้นๆเลย
สวัสดีค่ะ น้องใบเฟิร์น เด็กหญิง สุริรัตน์หานรักษ์ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเมืองจังหวัดระยองค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจีน่าจิสุภาโคสุทอง Miss Teen Star Model International สองพันยี่สิบสาม จากประเทศเวียดนามค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานพัชริยาปั้นเต็ม มาจากสังกัด GMDmodelrayong ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณมากเพราะว่าตอนนี้คิวแน่นมากแล้วก็เริ่มงานแล้วคุณพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณมากสวยหมดเลยปัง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 
ตามเอ่อละครเทิดพระเกียรติด้วยนะคะทางช่องเก้า
อ๋อ โอเคติดตามนะขอบคุณนะครับ
จะบอกว่าภายในงานเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งนักธุรกิจแล้วก็ผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็เราเนี่ยก็ต้องนั่งตามจุดที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะของทีมเราซึ่งก็จะนั่งอยู่ทางด้านซ้ายของเวทีค่ะ
Guys trying to look great. We could do anything to have a bit of fame.
ภายในงานนะคะก็จะมีการรับรางวัลของนักธุรกิจดาราหรือว่าจะมีมินิคอนเสิร์ตของนักร้องค่ะ มีคอนเสิร์ตเพลงเพราะๆจากวงชิลแลกนะคะ
More. I'm looking for one little kiss on lips, but we try to
ได้เจอกับพี่แป้งซีบิงด้วยนะคะ ได้รับรางวัลแคสเกมยอดนิยมค่ะ แล้วก็พี่โบกี้ไลออนนะคะ แล้วก็พี่เจนนี่หรือว่าแม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ พี่ใบเฟิร์นนะคะก็ได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมค่ะ ตามมาติดๆเลยนะคะ นั่นก็คือพี่นายณภัทรค่ะ ได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมค่ะ
We both know the same thing. We're both compasses, and the people don't know Worries on our heads. I'm looking for one little kiss on lips when we drive the road.
นี่เราก็จะเข้าห้องน้ำเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะเตรียมออกไปถ่ายรูปด้านนอกนะคะ ผมก็คือปัดเป๋ค่ะ
I'm looking for one little kiss on lips when we drive the road. I'm a very weak girl, I'm a very weak girl.
แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปกับพี่ดารานักแสดงนักร้องมากมายเลยนะคะ ภายในงานนะคะก็จะมีแจกยาดมสมุนไพรด้วยค่ะหงไทยนะคะ ซึ่งเป็นยาดมสามัญประจำบ้านของพวกเราเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยรูปถ่ายบนบันไดนะคะ บ๊ายบาย